สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา ข้าวเหนียวอีกแล้ว กินข้าวเหนียวกันค่ะทุกคน กินเสาเที่ยงจ้า วันนี้เราได้หมูปิ้ง นี่ห้าบาท ยังมีไม้ละห้าบาทอยู่นะทุกคน ขายให้เด็กๆหน้าโรงเรียน คาบเช้า มีสอนเก้าโมงยี่สิบ เรากินได้ กินข้าวเหนียวเลยอยากนอน แต่เราก็ต้องกินเพิ่มพลัง เพราะว่าสอนเด็ก เราต้องใช้พลังงานเยอะ หมูหวานไปนิดนึง วันนี้มีสอนสามคาบ สิบโมง เก้าโมงยี่สิบถึงสิบโมงสิบ แล้วก็สิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบ แล้วก็ สิบสองนาฬิกาสี่สิบถึงสิบสามนาฬิกาสามสิบ คาบหนึ่งสอนแค่ห้าสิบนาที อันนี้ก็ห้าบาท แล้วก็ตับไก่ ตับก็ห้าบาทนะทุกคน ก็อร่อยอยู่นะ ข้าวเหนียวนึ่งเอง <laughs> ตอนนี้มีหยังประหยัดกับประหยัดใส่ก้อนจ๋าทุกคนจ๋า เนื่องจากว่าเงินเดือนจะไม่ออก สองเดือน สองเดือนสามเดือน ข้าวก็ห่อมา แล้วก็มาซื้อกลับกินเองก็ได้นะทุกคน กับข้าวมันก็เป็นเมนูของเด็กๆอ่ะ มันก็ ราคาสามสิบบาท สามสิบห้าบาท แล้วก็ข้าวเหนียวอันนี้เราก็ห่อมาเอง ก็มาซื้อหมูปิ้งไม้ละห้าบาท กินแค่ไม้สองไม้ก็อิ่มแล้ว กินข้าวเหนียวหลายๆ ตอนนี้บอกสิลดหุ่น สูตรที่ซื้อมาคือแบบ สิใส่บ่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็เก็บไว้กินตอนเที่ยงได้นะทุกคน ซื้อมาเมื่อเช้าสี่ไม้ ยี่สิบบาท แล้วก็กินตอนเที่ยงได้ต่อ ถ้าเรากินข้าวเหนียว เราก็สิมีแรงในการสอนนักเรียนมากกว่าข้าวเจ้า ถ้าเรากินข้าวเจ้ามันก็จะเฮ็ดให้เราบ่มีแรงในการสอน แต่ว่าเรากินข้าวเหนียวมันก็จะเฮ็ดให้เราง่วงนอน <laughs> วันนี้วันอังคารแล้วนะทุกคน ข้ามไปวันศุกร์ได้ไหม ห่อน้ำแข็งมา ก็ใส่น้ำ วันวันหนึ่งเราแบกเป้มานะทุกคน เราแบกเป้มาใหญ่มาก ขึ้นรถแต่ละวันนี่แบบ เออ ต้องไปแย่งชิงกับเพื่อนร่วมทาง วันไหนโชคดีหน่อยอาจจะได้นั่ง วันไหนโชคไม่ดีก็ไม่ได้นั่ง <laughs> เหมือนเมื่อเช้าเรานั่ง สักพักมีผู้หญิงท้องมา